สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกเกมโปร World Block Pro กันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง ขอให้ถึงหนึ่งร้อย sub ขอให้ถึงหนึ่งร้อย sub เร็วๆนะครับ แล้วก็เป้าหมายของผมคือ หนึ่งพันห้าร้อย sub ครับ แค่ หนึ่งพันห้าร้อย sub ผมก็พอใจละ เนี่ยแอปโปร This is a app pro นี่ไม่เชื่อดูนี่ นี่ปลดล็อกทุกอย่างฮะ นิวเคลียร์ก็มีฮะ นี่นี่รังสีความร้อน ทุกอย่างฮะ ของใหม่ก็ปลดล็อกฮะ เนี่ย ของใหม่ก็ปลดล็อกหมดเลย ทำกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ อย่างแรกฮะ ผมขอระเบิดโลกนี้ทิ้งก่อน เดี๋ยวผมขอระเบิดโลกนี้ทิ้ง และเราจะไปเริ่มคลิปกันเลย โอเคฮะ สเปคโทรศัพท์ผมคงไม่พอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราออกก่อน โอเคขั้นแรกให้เราเข้าไปใน YouTube เดี๋ยวไม่ใช่ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิป เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปไว้ให้ด้านล่างนะครับ อืม ไหนบ้างวะ เออ ไม่ใช่ เอ่อ
ไปที่หัวใจนะครับ แล้วก็กดสร้างนะครับ
วิดีโออยู่ไหน ช่องคนนี้อะไรล่ะ หายไปไหนแล้วอ่ะ
อันนี้ก็คืออันที่สามนะครับ ถ้าถามว่าทำไมของ
อยากดื่มน้ำส้มต้องดีโด้เท่านั้น ยอดขายอันดับหนึ่งของไทย
เออ
อย่าหยิบผิด
อืม มันไม่มีแล้วว่ะ เสียดายอ่ะ อยากให้ผู้ชมได้แอปโปรนี้บ้าง โอเค เลื่อนหาดีกว่า อันนี้มนุษย์อมตะ
เต็มน้ำทะเลลงไปเลย อยู่สักระดับ
อันนี้ฮะ
โอเคครับ วันนี้ก็มาพบกับผมติงคุงนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม
เดี๋ยวไม่ใช่
Word Block นะครับ
ก็พิมพ์ไปได้นี่หว่า เนี่ย World Block Pro ก็พิมพ์ไปครับ อันไหนวะ แจกโปร สี่ชั่วโมงที่ผ่านมา What? ได้มือถือแตก เงียบฮะ สี่ บอกไม่ใช่ มันหายไปไหนกันหมดเนี่ย อืม ช่าง มันไม่เห็นมีอ่ะ ลองพิมพ์ไปดี อ่ะฮะ ไม่ใช่สิ ต้องใช้ ตัวนี้แปล แล้วก็ เว้น แล้วก็ อันนี้ฮะ แล้วก็พิมพ์ด้วยอันนี้ เฮ้ย ทำไมมันไม่มี
We're beautiful creatures. Beautiful.
นี่ก็ไม่ใช่นะครับ ไม่มีอ่ะ เงี้ย
ที่คลิปใดคลิป
อัน
ครับ
ไม่ใช่ เสียดายอ่ะ ไม่ อ่ะ ไม่ใช่อันนี้แน่นอนฮะ
มันเป็นเกมที่แบบตัวเราสมมติว่าตัวเราเป็นพระเจ้านะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็
งั้นผมจะรีวิวเกมนี้ก็แล้วกันนะครับ ผม งั้น ผมจะรีวิวเกมนี้เป็นซีเป็นแบบว่าเรื่องเนื้อเรื่องหลักซีรีส์หลักเลยนะครับ ก็ เสียดายอ่ะท่านผู้ชมไม่ได้แอปโป โอเค